รอดแล้ว
บักบักปริศนา <laughs> พี่อาอยู่จุดนั้นพี่อาเดินไม่ได้ไหมพอผมเข้าไปตรงพี่อาผมก็เดินไม่ได้พอไมเคิลเดินมาไมเคิลก็เดินไม่ได้
อืม อืม
เอาไมเคิลเดินไม่ได้เลยเหรอไมเคิลค้างแล้วเหรอ
ใช่
เออ
อืมขามันจมดินไปแล้ว
ใช่ไมเคิลมันเดินมาอุ้มเราแล้วมันเดินไม่ได้
ไมเคิลก็บั๊กเหรอ
อืม
ใช่ใช่ <laughs>
เดี๋ยวพี่จะลองคานไปให้มันอุ้มถ้ามันอุ้มเผื่อมันจะเดินได้
มันอุ้มแล้ว เมื่อกี้มันอุ้มแล้วแต่มันเดินไม่ได้
อ่ะกูติดด้วยคราวนี้
เอาเอา ตรงนั้นอย่าเข้าไป
มึงจะเข้าไปทำไม
อย่าเดี๋ยวบักกันหมด
<laughs>
<laughs> ไปปั่นดีกว่า
อ่ะอุ้มละ
เออเอาอุ้มแล้วอ่ะ
เดินได้ไหม
แล้วไปอาคารได้
เดินไม่ได้
อืม ไปให้มันปัดฮิวพี่หน่อยฮิวพี่หน่อย ได้ไหม
ออกมาได้ไหม ผมไม่อยากเดินเข้าไปในรูนั้นเลยอ่ะ
อืมก็ไปปั่นไฟสักคนไหม
เออไปไปปั่นไฟแล้วมา
A few moments later.
เก็บเล่นเปิดประตู
ไป
มาฮิวให้
อืม
ไปฮิวที่ประตูหาออกได้ไหมจะได้ปั่นฮิวด้วยอยากเอาแฮมฮิว
อืม มันก็อยากจะส่ง
<laughs> ผมเปิดประตูทางนี้ถ้าทางนี้มีประตูนี่มันไม่เปิดตรงนี้นะ
อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะฉันจะฮิว
พี่บาส
อืม
ไปเถอะเกรงใจ
เดินส่องไฟ
killer มันอุตส่าห์ไม่กดออก
ไป อย่าไปแกล้งเขาเลย สงสารเขา